เธอดูเหมือนจะเป็นคุณหนูที่ไม่เคยสัมผัสน้ำในฤดูใบไม้ผลิแต่จริงๆแล้วเธอเป็นสัตว์เลี้ยงที่ถูกญาติผู้พิมพ์ที่ผิดปกติเลี้ยงดูในขณะที่เด็กสาววัยเดียวกันยังคงอ่านหนังสือนิทานเธอก็เริ่มสัมผัสกับหนังสือที่คุมขังเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆของร่างกายสุดท้ายเธอได้อ่านบทกวีสมัยนิยมให้ญาติผู้พิมพ์ฟังอย่างมีชีวิตชีวาแม้ว่าความรู้สึกที่ถูกควบคุมจะไม่ดีนักแต่ถ้าเธออดทนต่อความเจ็บปวดจนถึงวัยผู้ใหญ่เธอก็จะสามารถถือมรดกจำนวนมากที่พ่อแม่ทิ้งไว้เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างไรก็ตามสถานการณ์กลับพลิกผันไม่เป็นไปตามที่หวังวันนั้นญาติผู้หญิงที่ยังรักเธอเสียชีวิตที่มือของญาติผู้พิมพ์ที่มีนิสัยโหดร้ายชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขังถูกบังคับให้ทำหน้าที่ของญาติผู้หญิงในขณะที่ยังมีชีวิตแสดงบทบาทเป็นของเล่นที่อ่อนแอและถูกหลอกง่ายเพื่อสถานะของลูกเขยบวกกับข้อบกพร่องทางกายภาพที่ไม่ชัดเจนบางอย่างญาติผู้พิมพ์มีความชอบในเรื่องเพศที่แตกต่างจากคนทั่วไปมักใช้ความรุนแรงเพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นชายของตนดังนั้นชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขังจึงต้องเผชิญกับการลงโทษที่แปลกประหลาดไม่เพียงเท่านั้นในการอ่านบทกวีสมัยนิยมให้กับกลุ่มคนมีอำนาจรวมถึงญาติผู้พิมพ์กลุ่มขุนนางและคนมีชื่อเสียงเธอยังต้องทำหน้าที่เป็นนางแบบสาธิตท่าทางและเนื้อหาจากหนังสือด้วยตัวเองเผชิญกับการเอารัดเอาเปรียบทั้งทางร่างกายและจิตใจชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขังเคยคิดที่จะหลบหนีแต่ญาติผู้พิมพ์ได้ตั้งสัญญาแต่งงานกับเธอแล้วการดูแลของเขายิ่งแน่นหนาผลลัพธ์จากการหลบหนีของผู้หญิงญาติที่ถูกทารุณจนเสียชีวิตหลายครั้งก็ทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวเคยคิดว่าตนจะต้องติดอยู่ภายใต้การควบคุมของญาติผู้พิมพ์ตลอดชีวิตจนกระทั่งการปรากฏตัวของนางสาวที่ยึดติดบิดเบือนจึงทำให้ชีวิตที่เหมือนน้ำตายของเธอมีคลื่นกระเพื่อมที่กระตุ้นนางสาวที่ยึดติดบิดเบือนเป็นสาวใช้ที่ค่อนข้างหุนหันพลันแล่นแต่แตกต่างจากสาวใช้คนอื่นที่มีสายตาแฝงการเยาะเย้ยเธอเห็นชื่อตัวละครหญิงหลักครั้งแรกก็ถูกดึงดูดด้วยความงามของอีกฝ่ายอย่างลึกซึ้งและชื่อตัวละครหญิงหลักก็รู้สึกชอบเธอเช่นกันยังไม่ทันได้พบกันนานก็ได้มอบรองเท้าที่เธอเคยใส่ให้กับเธอแต่เป็นรองเท้าที่มีราคาแพงมากเดิมทีทั้งสองคนที่พบกันครั้งแรกก็อยากจะมีการสื่อสารกันมากขึ้นแต่เวลาที่ชื่อตัวละครหญิงหลักต้องอ่านบทกวีตามปกติมาถึงแล้วดังนั้นเธอจึงต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยเดินออกจากห้องนอนและมุ่งหน้าไปยังนรกขณะที่นางสาวที่ยึดติดบิดเบือนก็เหมือนกับหลิวเหมาเหมาเมื่อแรกเข้ามาในสวนใหญ่เริ่มตื่นเต้นเดินสำรวจรอบๆเห็นได้ว่าในลานมีน้ำและหินสลับกันเต็มไปด้วยความเขียวขจีมีเพียงต้นซากุระที่บานเต็มไปหมดซึ่งมีสีชมพูสะดุดตาเนื่องจากก่อนแยกจากกันชื่อตัวละครหญิงหลักเคยขอร้องเป็นพิเศษให้ไปรับเธอในช่วงเที่ยงให้ได้ดังนั้นเมื่อถึงเวลานางสาวที่ยึดติดบิดเบือนจึงมาที่ห้องทำงานและในขณะนั้นชื่อตัวละครหญิงหลักกำลังนั่งคุกเข่าข้างเท้าของญาติผู้พิมพ์ผู้มีอำนาจร่างกายที่ผอมเล็กราวกับจะถูกหนังสือที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆจมลงไปขณะที่นางสาวกำลังเตรียมเดินผ่านทางเดินยาวเมื่อเดินไปข้างๆชื่อเล่นงูที่เป็นรูปปั้นที่ประตูทำให้เธอตกใจตามมาด้วยประตูเหล็กที่ตกลงมาอย่างรวดเร็วที่แท้ห้องทำงานของญาติผู้พิมพ์ไม่อนุญาตให้คนใช้เข้าไปงูตัวนั้นจึงเป็นเส้นแบ่งที่ไร้เดียงสาไม่นานหลังจากนั้นชื่อเล่นก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นแต่พอกลับถึงห้องเธอก็ทรุดตัวลงที่อ่างล้างหน้าและอาเจียนออกมาอย่างหนักหนังสือเหล่านั้นทำให้เธอรู้สึกคลื่นไส้ทุกนาทีที่อยู่ตามลำพังกับญาติผู้พิมพ์ยิ่งทำให้เธอรู้สึกอึดอัดอย่างมากอย่างไรก็ตามนางสาวที่ไม่รู้ความจริงกลับคิดว่าเธออาเจียนเพราะอ่านหนังสือมากเกินไป ดังนั้นจึงปลอบเธอเบาๆว่า เธออ่านหนังสือมาเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวก็จะเป็นครูได้แล้ว แม้ว่าส่วนใหญ่ในเวลานั้นนางสาวจะมีลักษณะค่อนข้างตรงไปตรงมา แต่ในเรื่องการดูแลชื่อเล่น แต่เป็นความตั้งใจและความละเอียดอย่างแท้จริง วันนั้นชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขังอาบน้ำไปด้วยและกินขนมไปด้วย จู่ๆก็เริ่มบ่นว่าฟันแหลมเกินไปมักทำให้ปากบาดเจ็บ นางสาวที่ยึดติดบิดเบือนได้ยินแล้วก็รีบใส่ปลอกนิ้ว เริ่มค่อยๆช่วยเธอขัดฟันอย่างระมัดระวัง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะระยะใกล้เกินไป หรือว่าเป็นเพราะกลิ่นหอมหวานของขนมที่ดึงดูดเกินไป มองไปที่ชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม นางสาวที่ยึดติดบิดเบือนรู้สึกกระหายน้ำขึ้นมาอย่างกระทันหัน ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถควบคุมตัวเองได้และเลียริมฝีปาก แม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่านี่คือความรู้สึกอะไร แต่เธอก็มั่นใจว่านี่ไม่ใช่ความรัก เพราะท้ายที่สุดแล้วเธอคือคนโกง และคนโกงจะเข้าใจอะไรเกี่ยวกับความรู้สึกได้ ที่แท้จริงแล้วนางสาวที่ยึดติดบิดเบือนไม่ใช่แม่บ้านที่จริงจังเลย แต่เป็นหนึ่งในขโมยของกลุ่มคนโกง ตอนที่เธอยังเด็กมาก มารดาของเธอถูกฆ่าตายเพราะการขโมย หลังจากนั้นเธอก็เริ่มยุ่งเกี่ยวกับพวกพ้องของแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ เนื่องจากการได้ยินและเห็น ตอนอายุ5 ขวบเธอก็สามารถแยกแยะเงินปลอมและเงินจริงได้ ตอนอายุ6 ขวบเธอก็เรียนรู้การประทับตราปลอม ตอนอายุ7 ขวบเธอก็เชี่ยวชาญในเทคนิคการล้วงกระเป๋าหลายแบบ เมื่อไม่นานมานี้เธอใช้ทักษะเฉพาะตัว แอบอ้างเป็นเพื่อนชายของเขาที่ปลอมตัว หลอกลวงให้ญาติของชื่อเล่นได้ความไว้วางใจ และได้รู้สถานการณ์ของชื่อเล่น ดังนั้นแผนการหนึ่งจึงผุดขึ้นในใจ ก่อนอื่นให้ชื่อเล่นหลงรักตัวเอง จากนั้นทั้งสองจะหนีไปญี่ปุ่นจากเกาหลี เมื่อแต่งงานเสร็จและมีสิทธิ์ในมรดก แล้วส่งชื่อเล่นเข้าโรงพยาบาลจิตเวช และนางสาวที่ยึดติดบิดเบือนถูกวางตัวอยู่ข้างชื่อเล่น รับผิดชอบในการเป็นสายลับที่ทำงานร่วมกับเขาปลอม วันนั้นเขาปลอมได้เริ่มการโจมตีครั้งแรก เขาได้พูดจาอย่างจริงใจเพื่อเกลี้ยกล่อมญาติผู้พิมพ์ สาวชนชั้นสูงทุกคนต้องเรียนการวาดภาพ เพื่อที่จะได้แสดงถึงสถานะที่สูงส่ง และญาติผู้พิมพ์เพื่อเพิ่มมูลค่าของชื่อเล่น จึงได้ตกลงรับข้อเสนอนี้ และจัดการให้ทั้งสองได้พบกันอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นทุกวันตอนบ่าย2 โมง ชื่อเล่นจะเรียนการวาดภาพกับปลอม ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ยิ่งสนิทสนมมากขึ้น ปลอมเชื่อว่าเวลานั้นได้มาถึงแล้ว ดังนั้นจึงใช้สัญญาณลับบอกนางสาวที่ยึดติดบิดเบือน ถึงเวลาที่จะสร้างนัดหมายระหว่างทั้งสองแล้ว อย่างไรก็ตามการวางแผนของมนุษย์ไม่เท่ากับการวางแผนของฟ้า การวางแผนของฟ้าก็ไม่สามารถคาดเดาหัวใจของมนุษย์ได้ ในช่วงเวลาที่ได้อยู่กับชื่อเล่น นางสาวที่ยึดติดบิดเบือนกลับเกิดความสงสารต่อเธอ หรือพูดอีกอย่างคือเกิดความรักที่ไม่ควรมี ดังนั้นเมื่อชื่อเล่นเปิดใจให้เธอฟัง บอกตรงๆว่าไม่ควรใช้ชีวิตของแม่ เพื่อแลกกับโอกาสในการมาที่โลกนี้ เธอจับหน้าของอีกฝ่ายอย่างจริงจังและพูดว่า การเกิดของเด็กนั้นไม่ใช่ความผิด หากมีโอกาสแม่ของคุณจะต้องพูดอย่างนั้นแน่นอน การที่สามารถมีคุณแล้วจากไปเป็นโชคดีของฉัน เมื่อปลอมบารอนใช้เหตุผลเรื่องการวาดภาพ จงใจเข้าใกล้ชูจิเมื่อไหร่ เธอไม่เพียงแต่ไม่ใช้โอกาสนี้ในการจับคู่ กลับทำให้เธอโกรธจนกัดฟัน เมื่อปลอมบารอนตั้งใจให้เธอออกไป เพียงเพื่อจะได้อยู่กับชูจิในโลกของพวกเขาสองคน เธอจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำภารกิจให้เสร็จโดยเร็ว จะไม่ให้ทั้งสองมีเวลาอยู่ด้วยกันมากเกินไป แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ยังเห็นชูจิกับปลอมบารอนจูบกันในป่า ความรู้สึกเจ็บแปลบที่หน้าอก เตือนเธออยู่ตลอดเวลา ว่าเธอเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดที่ทำให้เกิดสถานการณ์นี้ แต่เธอก็ไม่มีความกล้าที่จะพูดความจริง จึงเลือกที่จะหลบหนีโดยสัญชาตญาณ เมื่อถึงกลางคืนชูจิได้กล่าวขึ้นอย่างกระทันหัน ว่าเธออาจจะฝันร้าย และด้วยเหตุนี้จึงขอให้ชุคิไปนอนด้วยอย่างเด็ดขาด และชุคิก็ยอมขึ้นเตียง ในตอนแรกทั้งสองนอนหันหลังให้กัน ชั่วขณะหนึ่งบรรยากาศเริ่มตึงเครียด ในที่สุดชื่อเล่นก็เป็นฝ่ายหันหลังและพูดก่อน เจ้าชายขอแต่งงานกับฉัน ยังบอกอีกว่ารอให้ญาติผู้พิมพ์ออกไปแล้วจะพาฉันหนีแต่ฉันไม่ได้ตอบตกลงทันทีไม่ใช่เพราะกลัวว่าจะถูกญาติผู้พิมพ์จับได้แต่เพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรในคืนแต่งงานเพราะในที่สุดเมื่ออายุ5 ขวบฉันก็สูญเสียพ่อแม่ไปไม่มีใครสอนฉันเกี่ยวกับเรื่องในห้องนอนจริงๆขณะที่คำพูดอ่อนหวานและบริสุทธิ์ลอยเข้ามาในหูนางสาวรู้สึกสับสนในทันทีเธอควรจะรู้สึกโชคดีที่ทำภารกิจสำเร็จแต่ในใจกลับรู้สึกถึงความสูญเสียที่ไม่อาจลืมได้แต่ไม่นานเธอก็ปรับอารมณ์ได้อีกครั้งจากนั้นเธอหยิบลูกอมออกมาและใส่เข้าปากต่อมาใช้ปากที่มีรสหวานค่อยๆประกบเข้ากับริมฝีปากของชื่อเล่นและเหตุผลที่เธอทำเช่นนี้ก็เพียงแค่ต้องการสอนอีกฝ่ายจะทำกิจกรรมคู่รักอย่างไรแต่ไม่คาดคิดว่าตนจะตกอยู่ในน้ำรักไม่เพียงเท่านั้นชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขังยังได้มีการสื่อสารอย่างลึกซึ้งกับเธอตกหลุมรักในความอ่อนโยนและการอยู่เคียงข้างของเธอและในคืนถัดไปได้พูดกับเธออย่างอ้อมๆต่อไปการใช้ชีวิตแบบนี้กับคุณก็ดีเหมือนกันส่วนเรื่องมดยุคฉันไม่แน่ใจว่ารักเขาหรือไม่ยิ่งไม่แน่ใจว่าจะต้องแต่งงานกับเขาหรือเปล่าไม่คาดคิดว่านางสาวที่ยึดติดบิดเบือนจะตอบกลับทันทีคุณต้องรักเขาแน่ๆไม่เช่นนั้นคุณคงไม่มองออกไปนอกหน้าต่างบ่อยๆแม้ว่าตอนนี้คุณจะไม่มีความรู้สึกต่อเขาในอนาคตคุณก็ต้องตกหลุมรักเขาแน่ๆอย่างไรก็ตามก่อนที่นางสาวที่ยึดติดบิดเบือนจะพูดจบชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขังที่มีน้ำตาในดวงตาก็ได้ตบเธออย่างแรงตามด้วยการลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและผลักเธอออกจากประตูอย่างแข็งกร้าวคืนนั้นนางสาวที่ยึดติดบิดเบือนรู้สึกว่าตนได้สูญเสียจิตวิญญาณไปอย่างสิ้นเชิงเธอจะไม่เข้าใจความหมายของชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขังได้อย่างไรแต่เธอเกิดในครอบครัวที่ต่ำต้อยและถูกควบคุมนอกจากต้องทำภารกิจต่อไปแล้วไม่มีทางเลือกอื่นในที่สุดชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขังก็ยอมรับคำขอแต่งงานของตัวละครสมมติและในคืนที่ญาติผู้พิมพ์ผู้มีอำนาจออกไปไกลเธอพานางสาวที่ยึดติดบิดเบือนหลบหนีจากกรงขังหรูหราหลังจากนั้นเธอก็ไปกับตัวละครสมมติโดยขึ้นเรือก่อนแล้วเปลี่ยนเป็นรถไฟผ่านการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งมาถึงญี่ปุ่นต่อมาตามแผนใต้การเป็นพยานของพระและหญิงชราผู้ศักดิ์สิทธิ์เธอแต่งงานกับชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขังอย่างเร่งรีบและในคืนนั้นก็ได้มีความสัมพันธ์ขณะที่นางสาวที่ยึดติดบิดเบือนที่อาศัยอยู่ข้างๆเพื่อไม่ให้ได้ยินคนที่เธอชอบมีความสัมพันธ์กับคนอื่นเธอจึงร้องเพลงที่ทำให้แม้แต่กาเองก็รู้สึกเศร้าหลังจากนั้นตัวละครสมมติได้จ้างสายลับคนหนึ่งเพื่อติดตามชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขังและนางสาวที่ยึดติดบิดเบือนเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเธอหลบหนีอย่างลับๆและปลอมเองก็ทำได้อย่างรวดเร็วที่สุดเปลี่ยนทรัพย์สินของชื่อเล่นให้เป็นเงินสดจากนั้นก็เรียกหมอสองคนมาอย่างลับๆเมื่อเผชิญกับการสอบถามนางสาวยังไม่เต็มใจแต่ก็ยังพูดตามที่ตกลงกันไว้กำหนดให้ชื่อเล่นเป็นผู้ป่วยจิตเวชจากนั้นพวกเขาก็อ้างว่าเป็นการตรวจร่างกายพาชื่อเล่นไปยังโรงพยาบาลจิตเวชที่มีกำแพงสูงเสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วโรงพยาบาลจิตเวชอย่างไรก็ตามขณะที่นางสาวกอดชื่อเล่นแน่นเตรียมที่จะกล่าวคำอำลาครั้งสุดท้ายชื่อเล่นถอยหลังไป2-3 ก้าวอย่างกระทันหันตามมาด้วยหมอที่ควบคุมตัวนางสาวในตอนแรกนางสาวคิดว่าหมอเข้าใจผิดจนกระทั่งเห็นรอยยิ้มแปลกประหลาดบนใบหน้าของชื่อเล่นจึงตระหนักได้ในที่สุดว่าตนเองกลายเป็นแพะรับบาปจริงๆที่แท้ชื่อเล่นไม่ใช่คนดีที่ดูเหมือนในเบื้องต้นเลยตรงกันข้ามเธอมีนิสัยดื้อรั้นตั้งแต่เด็กแม้จะถูกตีถูกทรมานก็ไม่ยอมจำนนแต่กลับระบายอารมณ์ทั้งหมดใส่บาปจนกระทั่งน้าสาวแขวนคอตายอยู่บนต้นซากุระเธอจึงเริ่มเข้าใจการเก็บซ่อนความสามารถเพราะน้าสาวแม้จะดูเหมือนฆ่าตัวตายโดยใช้ปลอมเพื่อเสรีภาพก็ได้รับแต่ชื่อเล่นเคยอ่านในหนังสือว่าคนที่แขวนคอตายจริงๆไม่เพียงแต่จะยื่นลิ้นยาวออกมา ยังจะมีอาการอุจจาระและปัสสาวะไม่อยู่ แต่สำหรับน้าสาวกลับปากปิดและร่างกายสะอาด ชัดเจนว่าเธอถูกแขวนหลังจากตาย และลุงก็ไม่ได้แก้ตัว แม้กระทั่งพาเธอไปที่ห้องใต้ดินในทันที ดูสิ่งที่ทรมานน้าสาวจนตาย นั่นคือปลาหมึกยักษ์ย้ายที่ใหญ่โตมาก ทุกหนวดนั้นหนาและแข็งแรงมาก ในชั่วขณะชื่อเล่นก็ยืนนิ่งด้วยความตกใจ ทันใดนั้นใบหน้าของอาแม่ก็ผุดขึ้นในความคิด ในความทรงจำของชื่อเล่น อาแม่ไม่เคยมีรอยยิ้มที่แท้จริง แต่เดิมเธอก็เป็นลูกสาวของตระกูลขุนนางญี่ปุ่น ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายมีเสื้อผ้าให้สวมใส่ และอาหารให้กิน ชีวิตที่พ่อแม่รักและเอาใจใส่ เพียงเพราะครอบครัวตกต่ำจึงถูกบังคับให้แต่งงานกับญาติผู้พิมพ์ที่ต้องการหลีกหนีสัญชาติเกาหลี ที่ต้องการเข้าร่วมสัญชาติญี่ปุ่น จริง ๆ แล้วญาติผู้พิมพ์มีภรรยาหลักอยู่ก่อนแล้ว แม้ว่าโลกภายนอกจะมีข่าวลือว่าภรรยาหลักเสียชีวิตแล้ว แต่จริง ๆ แล้วเธอยังคงอยู่ในฐานะผู้ดูแล อยู่เคียงข้างญาติผู้พิมพ์ และทั้งสองยังมักจะร่วมมือกันข่มเหงอาแม่ที่โดดเดี่ยว และไม่มีใครช่วย วันหนึ่งอาแม่ที่ทนไม่ไหว ต้องการหลบหนีจากห้องทำงานที่ทำให้รู้สึกอึดอัด ผลคือยังไม่ทันถึงประตู ก็ถูกประตูเหล็กที่ตกลงมาอย่างกระทันหันขวางไว้ ไม่นานหลังจากนั้นเธอก็เสียชีวิตอย่างไม่คาดคิด ในช่วงเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมทุกคนต่างแนะนำให้ตัดต้นซากุระที่ไม่เป็นมงคล แต่ญาติผู้พิมพ์กลับบอกว่าต้นนี้มาจากภูเขาฟูจิ และตอนนี้ยังดูดซับวิญญาณของผู้หญิงยาก ในอนาคตซากุระจะต้องบานสะพรั่งยิ่งขึ้น มีบทเรียนจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา ชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขังไม่กล้าที่จะมีใจขัดขืนอีก มุมมองของผู้ชาย ยิ่งไม่กล้าที่จะมีความคิดหนี ยอมใจเป็นญาติผู้พิมพ์ และยากระตุ้นอารมณ์ทางเพศของขุนนางและคนมีอำนาจ เนื่องจากผู้ฟังที่มาบ่อยๆนั้นมีความแน่นอนมาก ดังนั้นเมื่อปลอมปรากฏตัวขึ้น ชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขังก็จ้องมองเขาทันที และเริ่มสังเกตเขาอย่างละเอียดจากที่มืด ที่แท้ปลอมจึงสามารถได้รับความสนใจจากญาติผู้พิมพ์ ก็เพราะว่าเขาสามารถทำได้อย่างไม่มีข้อบกพร่อง ลอกเลียนภาพเขียนทั้งหมดได้ และญาติผู้พิมพ์จัดงานอ่านหนังสือ นอกจากจะตอบสนองความปรารถนาที่ผิดปกติของตนเองแล้ว ยังมีการขายหนังสือภาพประกอบที่มีราคาแพง แต่เขาก็ไม่อยากขายงานต้นฉบับทุกเล่ม ออกจากห้องทำงานของตัวเอง ดังนั้นเขาจึงคิดที่จะขายของปลอมที่เหมือนจริง ไม่รู้เลยว่าในขณะที่เขาหลอกคนอื่น เขาก็ได้เดินเข้าไปในแผนการหลอกลวงที่ออกแบบมาเพื่อเขา 3 ปีก่อนเกิดที่เกาะเชจูของเกาหลี ของปลอมที่มาจากครอบครัวที่ยากจนมาก หลังจากได้ยินเรื่องของชื่อเล่น เริ่มตั้งใจเรียนรู้การวาดภาพและการเขียน เพียงเพื่อมีโอกาสเข้าใกล้ชื่อเล่น จากนั้นจึงดำเนินแผนการหลอกลวงแต่งงาน อย่างไรก็ตามเมื่อเห็นชื่อเล่นในครั้งแรก เขาก็ตระหนักว่าแผนเดิมไม่สามารถทำได้ เพราะการเอารัดเอาเปรียบที่ยาวนานทำให้ชื่อเล่นหมดความสนใจในผู้ชายโดยสิ้นเชิง แม้ว่าเจ้าชายปลอมจะหนุ่มหล่อและมีรูปร่างดี ก็ไม่มีทางที่จะล่อลวงได้สำเร็จ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ที่จะยอมแพ้ในครั้งนี้ ดังนั้นจึงเปลี่ยนกลยุทธ์ทันที หาทางตรงไปบอกความจริงกับชื่อเล่น จากนั้นเสนอให้ทั้งสองร่วมมือกันเพื่อผลประโยชน์ แต่ชื่อเล่นไม่เชื่อใจใครเลย ยิ่งไปกว่านั้น เธอมีแผนการของตัวเองอยู่แล้ว นั่นคือรอจนกว่าจะถูกบีบให้ไม่มีทางเลือก ตามรอยนางสาวที่เสียชีวิตไปแล้ว หลังจากได้ยินนั้นตัวละครสมมติส่ายหัวอย่างไม่เห็นด้วย เพราะถ้าชื่อเล่นฆ่าตัวตายมรดกจะตกเป็นของญาติผู้พิมพ์ และญาติผู้พิมพ์จะต้องเอาเงินก้อนนี้ไป เพื่อซื้อสาวบริสุทธิ์เพิ่มเติม ดีกว่าที่จะให้คนโรคจิตได้ประโยชน์ทั้งหมด ดีกว่าที่จะเสี่ยงครั้งสุดท้ายเชื่อใจตัวละครสมมติสักครั้ง และแบบนี้นักต้มตุ๋น กับผู้ที่ต้องการเสรีภาพได้บรรลุข้อตกลง แต่เพื่อให้ชื่อของตัวเอง หายไปจากโลกนี้อย่างสิ้นเชิง รสชาติของการถูกควบคุมมัน เพื่อหลบหนีการไล่ล่าของญาติผู้พิมพ์ ชื่อเล่นเสนอให้หาคนรับใช้หน้าใหม่ แทนที่ตัวเองเข้าไปในโรงพยาบาลจิตเวชส่วนเรื่องการไล่สาวใช้ที่อยู่ใกล้ชิดตอนนี้ เธอให้ปลอมหลอกล่อให้ทำผิด จากนั้นก็ไล่ออกอย่างถูกต้อง ต่อมานางสาวที่ถูกเลือกก็เข้ามาอยู่ เนื่องจากที่พักของสาวใช้ที่อยู่ใกล้ชิด อยู่ในห้องเล็กตรงข้ามห้องนอน ดังนั้นคืนแรกที่นางสาวเข้ามา ชื่อเล่นเริ่มสอดแนมในความมืด เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่อ่อนแอและน่าสงสาร เธอยังตั้งใจกรีดร้องเสียงดังในกลางดึก ราวกับว่าฝันร้ายและตกใจทำให้นางสาวเกิดความสงสาร นอกจากนี้เธอยังเปิดเผยกับปลอม สื่อสารกันผ่านจดหมาย เพราะนางสาวไม่เข้าใจภาษาเกาหลีและภาษาญี่ปุ่น ในจดหมายบอกว่านางสาวขี้เหนียวมาก ชื่อเล่นจึงตั้งใจแสดงเครื่องประดับและอัญมณีมีค่า อาจจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามได้สัมผัสประสบการณ์ และชื่นชมว่าเธอแต่งตัวเหมือนคุณผู้หญิงมากขึ้น ชัดเจนว่าประโยคนี้กำลังบอกเป็นใน นางสาวจะกลายเป็นแพะรับบาปน่าเสียดายที่เธอที่หลงไหลในความฝันไม่รู้เรื่องอะไรเลย ถ้าพูดตามตรง นางสาวเป็นเหยื่อที่เหมาะสมจริงๆ เธอผิวเผินเชื่องช้าหุนหันพลันแล่นและไร้เดียงสา ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือ เธอเกิดความรักต่อชื่อเล่นของหญิงหลัก และความรักมักทำให้คนหลงไหล กลายเป็นตุ๊กตาที่ควบคุมได้ง่ายขึ้น แต่ชื่อเล่นของหญิงหลักไม่เคยคิดมาก่อน ว่าเธอเองก็มีความรู้สึกหัวใจเต้นแรง เธอถึงกับไม่รู้เลย ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นจากอะไร แต่รองเท้าที่มีราคาแพงมาก อาจจะเป็นการมองอย่างรวดเร็วในความมืด เงานั้นได้พุ่งเข้ามาในอก อาจจะเป็นการหายใจที่สลับกันในขณะนอนกัดฟัน และลายใจที่ถูกแช่แข็งมาหลายปีของเธอ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่สายตาแต่ละคู่มาบรรจบกัน ทุกคนรู้สึกถึงความร้อนแรงอย่างชัดเจน และแบบนี้เธอค่อยๆ ตกอยู่ในความลึก จนกระทั่งวันเล่าเรื่องต้นกำเนิดอารมณ์ล้นหลาม เดิมที่เธอเป็นฝ่ายเริ่มพูดถึงเรื่องนี้ เพียงเพื่อที่จะเรียกร้องความเห็นใจจากนางสาว ไม่คาดคิดว่านางสาวจะพูดด้วยน้ำเสียงของแม่ปลอบประโลมบาดแผลในใจของเธอมาหลายปี ตั้งแต่นั้นมาสายตาของชื่อเล่น เริ่มมุ่งไปที่นางสาวโดยไม่รู้ตัว และยิ่งปฏิเสธการสัมผัสจากปลอมมากขึ้น แม้ว่าสองคนนี้จะเป็นเพียงการแสดง เพื่อไม่ให้ปลอมเห็นจุดอ่อนของเธอ เธอยังตั้งใจที่จะทำต่อหน้า จูบกับปลอม นางสาวเห็นแล้วรู้สึกอึดอัดมานาน ไม่รู้เลยว่าชื่อเล่นในใจกลับเต็มไปด้วยความขมขื่น บ่ายวันนั้นชื่อเล่นได้อ่านออกเสียงอีกครั้ง แต่แตกต่างจากความเกลียดชังในอดีต ครั้งนี้เธอกลับอ่านออกมาเป็นไฟปรารถนา ดังนั้นเมื่อถึงเวลากลางคืน เธอ forcibly ให้อยู่ในห้องและบนเตียงของเธอ และหลังจากที่มีการน้ำมาเจครั้งนี้ ความปรารถนาครอบครองของต่อยิ่งเพิ่มขึ้น แม้กระทั่งกล้าที่จะท้าทายอย่างเปิดเผย สิ่งนี้ทำให้เชื่อมั่นมากขึ้น ว่าทั้งสองคนได้มีความเข้าใจกันแล้ว อย่างไรก็ตามสิ่งที่เธอไม่คาดคิดคือ เมื่อเธอพูดออกมาในน้ำเสียงที่ลองเชิง ว่าได้ขอแต่งงานกับเธอแล้ว แต่กลับแทงมีดเข้าที่ใจของเธอ หลังจากที่ผลักออกจากประตูอย่างแรง ที่หมดหวังอย่างสิ้นเชิงหยิบเชือกป่านออกมา มาที่ใต้ต้นซากุระเตรียมที่จะจบชีวิตของเธอ ผลคือในช่วงเวลาที่มือของเธอปล่อยลง ความรู้สึกขาดอากาศที่คาดหวังกลับไม่เกิดขึ้น ที่แท้ที่รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ได้รับเธอไว้ได้อย่างมั่นคงใต้ร่าง ไม่เพียงเท่านั้นในขณะที่น้ำตาไหลริน นางสาวที่ยึดติดบิดเบือนยังได้เปิดเผยแผนการของปลอม ออกมาทั้งหมดเหมือนถั่วที่แตก และชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขังก็ไม่ได้ปิดบังอีกต่อไป เธอได้เปิดเผยความจริงทั้งหมด รู้ว่าเกือบถูกหลอก นางสาวที่ยึดติดบิดเบือนได้ต่อยชุดหมัดด้วยความโกรธทำให้ชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขังสูญเสียการยึดเกาะ เกือบจะกลายเป็นผีแขวนคอจริงๆ หลังจากที่สติกลับคืนมา ทั้งสองคนตัดสินใจที่จะใช้แผนนี้ ให้ปลอมเป็นบันไดในการหาทางออกสู่เสรีภาพ ชั่วพริบตาก็ถึงวันนอกบ้านของญาติผู้พิมพ์ แต่ชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขังไม่ได้หนีออกไปทันทีพร้อมกับนางสาวที่ยึดติดบิดเบือน แต่กลับไปที่ห้องทำงานของญาติผู้พิมพ์ เปิดเผยชีวิตครึ่งแรกที่สกปรกของเธอ แสดงออกมาอย่างโจ่งแจ้งต่อหน้านางสาวที่ยึดติดบิดเบือน เดิมทีเธอได้เตรียมตัวไว้แล้ว เตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับสายตาที่เกลียดชังและดูถูก แต่เมื่อเห็นหนังสือเหล่านั้นนางสาวที่ยึดติดบิดเบือน ในดวงตาของเธอกลับเกิดความโกรธที่รุนแรงขึ้น ต่อจากนั้นเธอได้ฉีกภาพวาดที่มองเห็นทั้งหมด ให้ขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เธอไม่เชื่อ คนที่เธอรักมาตลอดกลับถูกทำร้ายแบบนี้ ไม่เพียงเท่านั้น เธอยังหยิบไม้เรียวที่เคยตีชื่อนั้นทำลายงูที่เป็นสัญลักษณ์ของความปรารถนาอยู่ที่ประตู ในตอนแรกชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขังแค่กล้าดูอยู่ข้างๆ แต่ต่อมาเธอก็เข้าร่วมด้วยพลิกกรงขังที่กักขังชีวิตครึ่งแรกของเธอด้วยมือของตัวเอง เธอรู้สึกโชคดีที่คนที่เธอรักเป็นขโมยที่ไม่มีใครเทียบได้ ฉีกหนังสือที่คุมขังและเชือกออก เหยียบย่ำความสกปรกของสังคม ข้ามผ่านหมอกแห่งอคติเพื่อช่วยเธอจากน้ำและไฟ จากนั้นพวกเธอหลบหนีในรุ่งสาง หมอกบางๆเป็นพยานให้กับการเดินเคียงข้างกันของพวกเธอ หญ้าตัวเล็กที่โบกไปตามลมกำลังเฉลิมฉลองเสรีภาพที่ไม่ง่ายของพวกเธอ เส้นผมที่ยุ่งเหยิงบนหน้าผากของพวกเธอ ต่างก็เป็นประกายความมีชีวิตชีวา หลังจากที่พวกเธอประสบกับฤดูหนาวที่โหดร้ายและยาวนาน ในที่สุดก็ได้ต้อนรับฤดูใบไม้ผลิครั้งแรกในชีวิต แต่ก่อนที่จะควบคุมโชคชะตาได้อย่างเต็มที่ พวกเธอยังต้องกำจัดอุปสรรคอีกหนึ่งอย่าง ดังนั้นหลังจากส่งนางสาวที่ยึดติดบิดเบือนไปยังโรงพยาบาลจิตเวช ชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขัง จึงเริ่มการโจมตีอีกครั้ง เธอให้ตัวละครสมมติพาเธอไปยังร้านอาหารหรู โดยนำปลาหมึกที่ทำให้หน้าของเธอตาย มาเป็นอาหารในจานตักแล้วกินเข้าไปในท้อง เมื่อถึงเวลากลางคืน เธอก็เข้าไปที่ห้องของตัวละครสมมติอย่างตั้งใจ โดยใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อทำให้ฝ่ายตรงข้ามดื่มไวน์แดงที่ผสมกับฝิ่นเข้มข้น ตัวละครสมมติไม่เคยคิดเลย ว่าของขวัญที่ให้กับชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักในตอนแรก ตอนนี้กลับถูกใช้กับตัวเขาเอง มีข่าวลือว่าฝิ่นเข้มข้นชนิดนี้ เพียงแค่หยดเดียวก็ทำให้ผู้ใหญ่หลับได้นาน1วัน1คืน10หยดสามารถทำให้คนตายได้ แต่ชื่อเล่นไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าใคร เธอแค่ต้องการเวลาเพียงพอ เพื่อพาเอาทรัพย์สินของเธอไปยังสถานที่ที่นัดหมายไว้เพื่อพบกับนางสาว ที่แท้ในช่วงเริ่มต้นของแผน ชื่อเล่นและนางสาวได้ติดต่อกับผู้ช่วยภายนอกไว้แล้ว เมื่อส่งนางสาวไปยังโรงพยาบาลจิตเวชผู้ช่วยภายนอกจะหาวิธีช่วยเธอออกมา หลังจากรวมตัวกันอย่างราบรื่น กลุ่มผู้ช่วยภายนอกที่เชี่ยวชาญในการปลอมแปลงได้สร้างตัวตนใหม่ให้ชื่อเล่น ซึ่งเพียงพอที่จะหลอกลวงเป็นตัวตนชายที่เหมือนจริงทำให้เธอสามารถหลบหนีจากญี่ปุ่นได้อย่างปลอดภัยกับนางสาว หลบหนีไปยังประเทศที่ลุงไม่สามารถติดตามได้ ไม่เพียงเท่านั้นเธอยังเขียนจดหมายถึงลุง เพื่อเป็นการอำลาและแจ้งความต่อปลอม ดังนั้นเมื่อปลอมบารอนฟื้นจากการหมดสติ มีซามูไรญี่ปุ่น2คนถือมีดรอเขาอยู่ จากนั้นเขาถูกพาไปยังหน้าญาติผู้มีอำนาจ เนื่องจากผู้ร้ายตัวจริงได้หลบหนีไปแล้ว ญาติผู้มีอำนาจจึงระบายความโกรธทั้งหมด ลงไปที่ปลอมบารอน บางทีอาจจะเจ็บปวดเกินไป 2. แลกด้วยบุหรี่เพื่อเรื่องราวคืนแรกของเขากับชื่อเล่น และญาติผู้มีอำนาจที่อยากได้ชื่อเล่นแต่ไม่มีความสามารถ ตอบรับอย่างสบายใจ ที่แท้คืนแต่งงานของปลอมบารอนและชื่อเล่น ทั้งคู่ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันจริง ๆ แต่เพื่อให้เรื่องดูสมจริง ชื่อเล่นใช้เข็มกลัดแทงไปที่ร่างกายของเธอ สัก และแบบนี้ก็ทิ้งรอยเลือดไว้บนผ้าปูที่นอน นั่นคือครั้งแรกที่ปลอมบารอนได้เห็นจริง ๆ ความโหดเหี้ยมและเด็ดขาดของชื่อเล่น และก็ในขณะนั้น เขาหมดหนทางช่วยแล้ว ตกหลุมรักผู้หญิงที่อันตรายแต่มีเสน่ห์คนนี้ แต่เขาไม่ได้บอกความจริงกับญาติผู้พิมพ์ เขาเพียงบรรยายถึงเสียงฮัมที่ทำให้แมลงสาบรู้สึกเศร้าในวันนั้น ญาติผู้พิมพ์ที่รู้ตัวว่าถูกหลอก จึงหยิบกรรไกรที่อยู่ข้างๆขึ้นมา ตั้งใจจะทำการตัดอวัยวะเพศปลอม แต่พอเขาลุกขึ้นก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้และคุกเข่าลงที่พื้น ที่แท้ในช่วงเวลาที่ถูกจับ ปลอมรู้ว่าตนกำลังเผชิญกับอันตรายใหญ่ และรู้ดีว่าญาติผู้พิมพ์ที่ผิดปกติ จะต้องทรมานเขาจนตายอย่างแน่นอน ดังนั้นเพื่อที่จะได้รับความเจ็บปวดน้อยลง เขาเตรียมบุหรี่ที่มีโลหะหนักไว้ล่วงหน้า ในขณะที่เขาจบชีวิตของตัวเอง ก็ยังนำชีวิตที่ชั่วร้ายของญาติผู้พิมพ์ไปด้วย ปลอมเคยบอกกับชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขัง จริง ๆ แล้วฉันไม่สนใจเงิน แค่ต้องการสิ่งที่ไม่ต้องคิดมาก ทัศนคติที่สามารถใช้จ่ายได้อย่างเต็มที่ ฉันก็ไม่เห็นใจพวกเขาเช่นกัน เกิดมาจากความต่ำต้อยเหมือนฉัน แต่กลับถูกฉันมองว่าเป็นบันได เพราะในสังคมนี้ความบริสุทธิ์เป็นสิ่งผิดกฎหมาย ดังนั้นเมื่อคุณถามว่าฉันเห็นใจนางสาวหรือไม่ ฉันสามารถบอกคุณได้อย่างมั่นใจ ไม่เลยสักนิด แน่นอนว่าการตกหลุมรักคู่ค้าก็เป็นความบริสุทธิ์เช่นกัน ดังนั้นแม้ว่าฉันจะรักคุณผลลัพธ์ของเราจะน่าสลด คุณไม่ต้องเห็นใจฉัน ไม่คาดคิดว่าคำพูดจะกลายเป็นจริง และชื่อเล่นที่อยู่ห่างไกลออกไป ได้ขึ้นเรือสำราญกับนางสาวแล้ว และได้ทิ้งแหวนที่ปลอมบารอนใส่ให้เธอ มุ่งหน้าไปยังสถานที่ใหม่ เตรียมเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิต เงินสด ภาพยนตร์นี้กำกับโดยพักชานอุก คิมมินฮีและคิมแซรีแสดงนำ เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าที่ออกฉายในปี 2016 ภาพยนตร์นี้ดัดแปลงมาจากนวนิยายอังกฤษเรื่อง The Handmaiden เดิมที่ปลอมบารอนมีแผนที่จะร่วมมือกับนางสาว หลอกลวงทรัพย์สินของคุณหนู ไม่คาดคิดว่ากลับจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งในระหว่างที่ใช้ชีวิตร่วมกัน เกิดความรู้สึกที่ลึกซึ้ง หลังจากที่ทั้งสองเปิดใจและสื่อสารกัน ตัดสินใจใช้แผนนี้ ใช้ประโยชน์จากปลอมเพื่อให้ได้อิสรภาพและทรัพย์สิน และปลอมก็ได้ตายร่วมกับญาติผู้มีอำนาจที่เอาเปรียบ ในห้องใต้ดินที่มืดมิด ในเกมที่ซับซ้อนนี้ ผู้ที่เป็นเหยื่อในตอนแรกมีเพียงคนเดียว แต่ไม่มีใครคาดคิด ความรู้สึกกลายเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุด และทำให้แผนการหลอกลวงที่บ้าคลั่งนี้ เปลี่ยนไปสู่จุดจบที่แตกต่างออกไป ก่อนที่จะได้พบกับ แค่ต้องการหาคนที่รับผิดชอบแทน แต่เมื่อได้พบกับเธอก็ได้ตระหนักทันที ว่านั่นไม่ใช่เครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเธอ แต่เป็นแสงสว่างที่ส่องสว่างในคืนที่ยาวนาน ขณะทำลายหนังสือที่ไม่เหมาะสมของญาติผู้มีอำนาจ เธอมองไปที่ที่เกือบจะบ้าคลั่ง ในใจมีการมอดออกแบบนี้ พอถึงฤดูหนาวก็จะนำหนังที่ขโมยมาทำ เป็นลูกสาวของโจรที่ถักทอเป็นเสื้อโค้ท เป็นโจรเป็นนักล้วงกระเป๋าเป็นคนโกง และยังเป็นผู้ช่วยที่มาทำลายชีวิตของฉัน จริง ๆ แล้วเริ่มต้นก็คือ มีจิตสำนึกในการต่อต้านที่ไม่ยอมแพ้ แต่ภายใต้การข่มขู่และการฝึกฝนวันแล้ววันเล่า วิธีการหลุดพ้นที่เธอคิดได้มีเพียงความตาย เพราะท้ายที่สุดผู้หญิงในห้องลับ ไม่มีทางที่จะต่อสู้กับการกดขี่ของอำนาจชาย จนกระทั่งมีการแทรกแซงจากพลังภายนอกอย่างกระทันหัน ช่วยให้ชีวิตที่มืดมนของเธอมีรอยแตก ที่ส่องเข้ามาเป็นแสงสว่างเล็กน้อยแต่เพียงพอที่จะส่องทางข้างหน้า และแสงนั้นก็คือสิ่งที่ไม่ถูกผูกมัดด้วยโลกีดูเหมือนจะโง่เขลาและหุนหันพลันแล่นแต่จริง ๆ แล้วเต็มไปด้วยเลือดเนื้อ ไม่มีข้อสงสัยเลยความสัมพันธ์พันธมิตรระหว่างและ ได้ทำลายโครงสร้างอำนาจที่ชายเป็นใหญ่ สองคนใช้ปัญญาและความช่วยเหลือ พลิกโฉมความสัมพันธ์ระหว่างเหยื่อและนักล่า กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านการกดขี่ของระบบชายเป็นใหญ่ และในสองตัวละครชายที่เป็นตัวแทนของระบบชายเป็นใหญ่ ญาติผู้พิมพ์เป็นผู้กดขี่และเอารัดเอาเปรียบอย่างเต็มที่ เพื่อแสวงหาความมั่งคั่งเขายินดีขายชาติ เพื่อให้บรรลุการข้ามชนชั้นเขายอมเลิกกับภรรยา แต่งงานกับคุณหนูจากตระกูลขุนนางที่เสื่อมถอย ทั้งที่เขาเองก็ไร้สมรรถภาพทางเพศ แต่กลับต้องใช้ความรุนแรงกับภรรยาและลูกสาว เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นชายที่ไม่มีอยู่จริง แม้ว่าเจ้าบ้านปลอมก็เป็นคนหนึ่ง ที่เป็นอัตตานิยมที่ประณีต เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง สามารถใช้และทำร้ายชีวิตของผู้อื่นได้อย่างไม่มีขีดจำกัด แต่เขาก็ทำสิ่งดีๆอย่างน้อยหนึ่งอย่าง นั่นคือการช่วยชื่อเล่นให้พ้นจากอันตรายอย่างสิ้นเชิง กำจัดญาติผู้พิมพ์ซึ่งเป็นอันตรายที่ใหญ่ที่สุด ต้องรู้ว่าในกล่องบุหรี่ของเขา มีการเก็บบุหรี่ที่มีโลหะหนักอยู่2มวนตลอดเวลา ก็มีโอกาสที่จะจบชีวิตตัวเองก่อนที่จะพบกับญาติผู้พิมพ์ จบชีวิตของตัวเอง เพื่อหลีกเลี่ยงความทุกข์ทรมานมากมาย แต่เขากลับตกหลุมรักชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขังอย่างไม่สามารถช่วยได้ เพื่อไม่ให้ชื่อเล่นสำหรับตัวละครหญิงหลักที่ถูกกักขังต้องเห็น ต้องใช้ชีวิตอยู่ในความกลัวทุกวัน เขาเลือกที่จะตายพร้อมกับญาติผู้พิมพ์ ทุกคนบอกว่าคนหลอกลวงไม่มีความรู้สึก แต่คนหลอกลวงก็เป็นคนและมีหัวใจ และตราบใดที่เป็นคนและมีหัวใจ ก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เกิดความรู้สึกกับใครสักคน เพียงแต่บางคนสามารถได้รับการตอบแทน พัฒนากลายเป็นความรักที่งดงาม บางคนกลับไม่มีโชคเช่นนั้น จนกระทั่งตายก็ยังไม่เคยพบคนที่มีความรู้สึกตรงกัน แต่ไม่ว่าจะมีแสงสว่างในการไถ่ถอนตัวเองในชีวิตหรือไม่ จะมีคนที่สามารถใช้ชีวิตร่วมกันหรือไม่ ในฐานะบุคคลที่ไม่เหมือนใคร ต้องรักษาความชัดเจนในยามที่เผชิญกับความยากลำบาก ให้คุณค่ากับความรู้สึกที่จริงใจและกล้าหาญในการทำลายข้อจำกัด ด้วยปัญญาและความกล้าหาญในการแสวงหาความเป็นอิสระและศักดิ์ศรี เสร็จแล้ววันนี้เราจะแบ่งปันภาพยนตร์ถึงแค่นี้ ยินดีต้อนรับทุกคนให้กดไลค์แสดงความคิดเห็นและแชร์ ฉันคือปลาซาดีน รอคอยการพบกันครั้งถัดไปกับคุณ